แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ แห่ขอโชคท้าวเวสสุวรรณวัดชัยมงคล หลังให้โชคมาแล้วอย่างต่อเนื่อง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงใกล้วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มักจะมีชาวบ้านเข้ามาขอพรขอโชคลาภท้าวเวสสุวรรณ ความสูง สามจุดห้าสิบ เมตร และพญาปุริศาสตร์หน้ายักษ์ที่วัดชัยมงคล เลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ เนื่องจากมีผู้มาขอโชคลาภแล้วสมหวังทุกงวด ด้วยการบูชาองค์เวสสุวรรณจะเน้นของสีแดงเช่น ธูปเทียนสีแดง พวงมาลัยสีแดง และน้ำแดงเป็นต้น บางคนจะจุดเทียนตัวเลขให้โชคตามความเชื่อเมื่อสมหวังก็จะมาแก้บนด้วยของสีแดงเช่นน้ำแดง
ในพระธาตุเรามีพระเจ้าทันใจ
โดยนางอนงค์ สิทธิยศหรือป้านาย อายุ แปดสิบ ปี บ้านเลขที่ เจ็ดสิบห้า ถนนเหมืองแดง ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นคนหนึ่งที่ศรัทธาในวัดชัยมงคลและท้าวเวสสุวรรณ ที่ตั้งประดิษฐานไว้ที่ข้างพระธาตุเจดีย์สลีโป่งจ๊างภายในวัด โดยทุกวันก่อนหวยออกจะมีชาวบ้านมาขอโชคลาภต่อเนื่อง และหากถูกรางวัลก็จะมาแก้บน ซึ่งวันนี้เธอเองก็มาขอโชคลาภเช่นกัน หากถูกรางวัลก็จะร่วมทำบุญที่วัดต่อไป สำหรับท้าวเวสสุวรรณวัดชัยมงคล องค์สีแดง มีความสูง สามจุดห้าสิบ เมตร และพญาปุริศาสตร์หน้ายักษ์ อยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่ง โดยก่อนหน้านั้นมีนางสาวสุกัญญาอินทราวุธ อายุ สามสิบ ปี บ้านเลขที่ หนึ่งสองสาม หมู่บ้านศักดิ์โสพิน หมู่ที่ หก ตำบลเหมืองหม้อ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ร่วมกับครอบครัวนำมาถวายที่วัด เพราะเป็นคนชอบทำบุญและขอพร หลังจากสมหวังจากการบนบานศาลกล่าวไว้จึงนำมามอบให้วัดชัยมงคลต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่านอกจากชาวบ้านมาขอพรท้าวเวสสุวรรณ
ว่าเปิ้นจะมาบ่มา
ยังไปขอพรพระพุทธชัยมงคล
ก็นี่
ประธานในพระอุโบสถวัดชัยมงคลหลังจากมีคลิปเผยแพร่พระพุทธชัยมงคลเปล่งแสงรอบองค์ตามที่เป็นข่าวฮือฮา
ถามถามผู้ที่เปิ้นมาเจอนี่นะ เปิ้นว่าว่าไม่ ว่าไม่ก่อน เขาหมอกที่
ด้วยนักเสี่ยงโชคมีชาวบ้านบอกว่าจะขอเสี่ยงโชคกับเลขที่วัดเพราะวัดเลขที่เจ็ดสิบเอ็ด
พาผ่านข้าวมา ก็ขอให้ไม่เงาโอ้เงาออกจากหน้าเขาขอทายหูไว้
จึงเชื่อว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณจะให้โชคลาภตามที่ได้ขอไว้ค่ะ
ก็นี่ว่าถ้ามาแล้ว หู้แล้วฮับหู้แล้วก็ขอให้คืน เปิดก็คืนเหมือนเดิมฮะ น่ะผ่านพามนั่นนะผ่านพามเปิดพามพูดติเปิดเจิญพระเวทมา นั่นเนาะ เปิ้น